ความฝันของคุณคืออะไร ปฏิบัติการมหัศจรรย์หลายอย่างออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณทำฝันให้เป็นจริงได้ ฉะนั้นคุณต้องชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ นั่งลงหน้าคอมพิวเตอร์หรือใช้กระดาษปากกาและทำรายการสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ในทุกแง่มุมของชีวิต คิดให้ละเอียดละออในสิ่งที่คุณต้องการจะเป็น ทำหรือมีในชีวิต ทั้งในความสัมพันธ์ อาชีพการงาน การเงิน สุขภาพ และทุกส่วนที่สำคัญกับคุณ คุณอาจจะเขียนอย่างละเอียดถี่ถ้วนและเจาะจงเท่าที่จะทำได้ก็ได้ แต่จำไว้ว่าหน้าที่ที่คุณก็คือแค่จดรายการสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่วิธีที่คุณจะได้สิ่งที่ต้องการ คำว่าวิธีจะพร้อมสำหรับคุณเมื่อการสำนึกรู้คุณเดินหน้าความมหัศจรรย์ ถ้าอยากได้งานที่ดีขึ้นหรืออยากได้งานในฝัน ให้คิดถึงทุกสิ่งที่คุณอยากให้งานที่อยากทำเป็น คิดถึงสิ่งที่สำคัญกับคุณ เช่น ชนิดของงานที่อยากทำ คุณอยากรู้สึกอย่างไรในการทำงาน บริษัทชนิดไหนที่คุณอยากทำงานด้วย คนประเภทไหนที่คุณอยากทำงานด้วย ช่วงเวลาที่คุณอยากทำงาน อยากให้งานที่ทำอยู่ที่ไหน อยากได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ คิดให้ถี่ถ้วน ให้ชัดเจนทุกอย่างที่คุณต้องการเกี่ยวกับงาน แล้วจดรายละเอียดเอาไว้ทั้งหมด ถ้าอยากได้เงินเพื่อการศึกษาลูก ให้คิดรายละเอียดการศึกษาของลูกๆ รวมทั้งคิดว่าอยากให้เข้าโรงเรียนไหน ค่าเล่าเรียนราคาเท่าไหร่ ค่าหนังสือ อาหาร เสื้อผ้า และค่าพาหนะเป็นเท่าไหร่ เพื่อคุณจะได้รู้แน่ชัดว่าคุณต้องการเงินสักแค่ไหน ถ้าอยากท่องเที่ยวก็ให้เขียนรายละเอียดของประเทศต่างๆ ที่คุณอยากไป ต้องการท่องเที่ยวนานแค่ไหน ต้องการเห็นและทำอะไรบ้าง ต้องการพักที่ไหน และต้องการท่องเที่ยวด้วยวิธีการใด ถ้าอยากได้คู่ที่สมบูรณ์แบบ ให้เขียนรายละเอียดทุกอย่างว่าอยากให้คนนั้นมีคุณสมบัติอย่างไร ถ้าอยากปรับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น เขียนรายละเอียดของความสัมพันธ์แบบที่คุณต้องการปรับปรุง และอยากให้ความสัมพันธ์นั้นๆเป็นแบบไหน ถ้าอยากมีสุขภาพดีขึ้น หรือสภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น ให้เจาะจงลงไปเลยว่าคุณอยากให้สุขภาพหรือร่างกายปรับปรุงไปในทางไหนบ้าง ถ้าอยากได้บ้านในฝันก็ให้เขียนรายละเอียดทุกอย่างว่าบ้านที่ต้องการเป็นอย่างไร ทีละห้องละห้องเลย ถ้ามีสิ่งที่อยากได้เฉพาะเจาะจงอย่างรถยนต์ เสื้อผ้า หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ก็จดลงไปด้วย ถ้าอยากทำอะไรสำเร็จ เช่น สอบผ่าน ได้ปริญญา ชนะในเกมกีฬา เป็นนักดนตรี เป็นหมอ นักเขียน นักแสดง นักวิทยาศาสตร์ หรือนักธุรกิจได้สำเร็จ หรืออะไรก็ตามที่คุณอยากทำให้สำเร็จก็จดลงไป และเจาะจงให้ได้มากที่สุด ฉันอยากขอร้องจริงๆว่าให้คุณหาเวลาดูแลรายการในฝันของคุณตลอดชีวิตเลย ทำรายการสิ่งเล็กสิ่งน้อย สิ่งใหญ่ หรือสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้ เดือนนี้ หรือปีนี้ลงไป เมื่อคิดอะไรขึ้นมาได้อีก ก็ทำรายการเพิ่มเข้าไป และเมื่อได้รับอะไรไปแล้วให้ขีดฆ่ารายการนั้นออก วิธีง่ายๆในการทำรายการของสิ่งที่คุณต้องการก็คือจำแนกออกเป็นหัวข้อหัวข้อ เช่น สุขภาพและร่างกาย อาชีพและการงาน เงิน ความสัมพันธ์ ความปรารถนาส่วนตัว สิ่งของเป็นชิ้นเป็นอัน จากนั้นจดสิ่งที่คุณต้องการลงไปแต่ละหมวด เมื่อชัดเจนแล้วว่าต้องการอะไร เราจะให้คำแนะนำที่แน่นอนให้คุณพบหนทางที่จะได้พลังมหัศจรรย์จากการสำนึกรู้คุณเพื่อเปลี่ยนชีวิต แล้วคุณก็จะพร้อมเริ่มการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นและระทึกขวัญที่สุดเท่าที่คุณเคยผ่านมา วันที่ 1 คิดถึงแต่สิ่งดีๆ ในชีวิต เมื่อข้าพเจ้าเริ่มคิดถึงสิ่งดีๆ ในชีวิต ชีวิตทั้งชีวิตก็พลิกฟื้น วิลลี เนลสัน เกิด 1933 นักร้อง นักแต่งเพลง คุณคงเคยได้ยินคนพูดว่าให้คิดถึงสิ่งดีๆ ในชีวิต เวลาคุณคิดถึงสิ่งที่คุณรู้สึกซาบซึ้งใจหรือน่าขอบคุณ นั่นแหละคือคุณกำลังคิดถึงอยู่แล้ว แต่ที่คุณอาจยังไม่ได้ตระหนักก็คือการคิดถึงสิ่งดีๆ ในชีวิต เป็นปฏิบัติการที่ทรงพลังมากที่สุดอย่างหนึ่งที่คุณเคยทำมาและจะพลิกชีวิตคุณได้อย่างน่ามหัศจรรย์ เมื่อสำนึกรู้คุณทุกสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยเพียงใด คุณจะพบว่าสิ่งเหล่านั้นเพิ่มพูนขึ้นอย่างทันทีทันใด หากสำนึกรู้คุณเงินที่มีอยู่ แม้จะน้อยนิด ก็จะพบว่าเงินของคุณเพิ่มพูนขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์
ถ่ายรูปยัง
ถ้าสำนึกรู้คุณในความสัมพันธ์ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบนัก ก็จะพบว่าความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ถ้าสำนึกรู้คุณที่มีงานทำ แม้จะไม่ใช่งานในฝัน สรรพสิ่งก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้คุณเพลิดเพลินกับงานของตนมากขึ้นมากขึ้น และโอกาสดีๆ ทุกรูปแบบในเรื่องเกี่ยวกับการงานก็จะปรากฏขึ้นอย่างทันทีทันใด ย้อนมาดูอีกด้าน เวลาไม่ได้คิดถึง หรือนึกถึงสิ่งดีๆ ในชีวิต เราก็อาจจะติดกับดักของการคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบในชีวิตโดยไม่ได้เจตนา เราไปนึกถึงสิ่งที่เป็นด้านลบเวลาพูดคุยถึงสิ่งต่างๆ ที่เราไม่มี คิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบเวลาไปวิพากษ์วิจารณ์หรือจับผิดคนอื่นๆ เวลาเราบ่นเรื่องการจราจร การเข้าคิวรอ ความล่าช้า รัฐบาล การมีเงินไม่พอ หรือเรื่องอากาศ เวลาคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบ สิ่งที่เป็นด้านลบเหล่านั้นก็จะเพิ่มพูนขึ้นด้วย แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือ ด้วยการไปคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบทุกครั้ง เราก็จะปฏิเสธสิ่งดีๆ ที่กำลังจะมาหา ฉันลองพยายามทำทั้งสองแบบแล้วล่ะค่ะ ทั้งคิดถึงสิ่งดีๆ และคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบ และขอให้คุณมั่นใจได้เลยว่าการคิดถึงสิ่งดีๆ ในชีวิตเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตสมบูรณ์พูนสุข ไม่ได้คิดถึงคุณค่าขณะเอ่ยถึงสิ่งดีๆ ในชีวิต ยังดีกว่าสูญเสียสิ่งดีๆ ในชีวิตไปเพราะมัวแต่คิดถึงความทุกข์ร้อนของตน มอ บีดี แบ็บค็อก 1859 ถึง 1901 นักเขียนและหมอสอนศาสนา สิ่งแรกในตอนเช้าหรือเร็วที่สุดของวันเท่าที่จะทำได้ จงคิดถึงแต่สิ่งดีๆ ในชีวิต คุณอาจลงมือจดเป็นรายการหรือพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ หรือใช้สมุดพิเศษ หรือสมุดบันทึกประจำวัน และเก็บบันทึกการสำนึกรู้คุณของคุณลงไว้ในที่เดียว วันนี้คุณจะเขียนรายการของสิ่งดีๆ ในชีวิตสัก 10 อย่างที่คุณสำนึกรู้คุณ เมื่อไอน์สไตน์บอกขอบคุณ เขาก็คิดถึงเหตุผลที่เขาต้องสำนึกรู้คุณ เวลาคุณคิดถึงเหตุผลว่าทำไมถึงสำนึกรู้คุณสิ่งนั้นๆ หรือคนนั้นๆ หรือสถานการณ์นั้นๆ คุณก็จะรู้สึกสำนึกรู้คุณลึกซึ้งมากขึ้นไปอีก จงจำไว้ว่าความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณบังเกิดขึ้นตามลำดับของความรู้สึก ดังนั้นในแต่ละรายการที่คุณบันทึกไว้ให้เขียนเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งนั้นๆ นี่เป็นแนวคิดบางอย่างสำหรับการบันทึกรายการของคุณ ฉันโชคดีจริงๆ ที่มีจุดจุดจุด เพราะจุดจุดจุด ฉันมีความสุขเหลือเกินและขอบคุณจุดจุดจุด เพราะจุดจุดจุด ฉันขอบคุณจริงๆ สำหรับจุดจุดจุด เพราะจุดจุดจุด ขอบคุณจากใจสำหรับจุดจุดจุด เพราะจุดจุดจุด หลังจากทำรายการสิ่งดีๆ 10 อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปอ่านแต่ละอย่าง จะอ่านในใจหรืออ่านดังๆ ก็ได้ เมื่ออ่านจบแต่ละอย่างให้กล่าวคำมหัศจรรย์ 3 ครั้งว่า ขอบคุณ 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 และรู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆ แต่ละอย่างนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อช่วยให้คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณมากขึ้นไปอีก คุณอาจสำนึกรู้คุณจักรวาล พระเจ้า จิตวิญญาณ ความดี ชีวิต สติสัมปชัญญะของคุณ หรือกรอบความคิดใดที่คุณสนใจ เวลาที่คุณนำเอาการสำนึกรู้คุณไปที่สิ่งใดหรือคนใด คุณก็จะรู้สึกมากขึ้นไปอีก แล้วการสำนึกรู้คุณของคุณจะยิ่งมีพลังมากขึ้น สร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์มากขึ้น นี่คือเหตุผลที่ทำไมวัฒนธรรมท้องถิ่นโบราณ จึงเลือกสัญลักษณ์อย่างดวงอาทิตย์ เพื่อจะนำการสำนึกรู้คุณไปยังที่นั่น พวกเขาใช้สัญลักษณ์ทางกายภาพก็เพื่อใช้แทนต้นกำเนิดแห่งคุณงามความดีทั้งปวงของจักรวาล และในการมุ่งไปที่สัญลักษณ์นั้น พวกเขาก็รู้สึกสำนึกรู้คุณมากยิ่งขึ้น ปฏิบัติการคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตนั้นง่ายแสนง่าย และทรงพลังยิ่งในการปรับเปลี่ยนชีวิตคุณ จนฉันอยากให้คุณเพิ่มรายการสิ่งดีๆในชีวิตคุณทุกๆวัน วันละ 10 รายการต่อเนื่องตลอด 27 วัน หน้านี้คุณอาจคิดไปว่าคงยากจะหาสิ่งต่างๆที่สำนึกรู้คุณได้ถึง 10 อย่างทุกๆวัน แต่ยิ่งคุณคิดถึงเรื่องนี้แค่ไหน คุณก็จะยิ่งตระหนักว่าคุณมีสิ่งที่ต้องสำนึกรู้คุณมากอะไรอย่างนี้ พินิจชีวิตคุณสิ คุณได้รับแล้ว และคุณกำลังจะได้รับอีกมากในแต่ละวัน และทุกๆวันมีอะไรที่ต้องขอบคุณมากจริงๆนะ คุณอาจสำนึกรู้คุณบ้าน ครอบครัว เพื่อนๆ งานที่ทำอยู่ และสัตว์เลี้ยงก็ได้ คุณอาจขอบคุณดวงอาทิตย์ น้ำที่คุณดื่ม อาหารที่คุณกิน และอากาศที่คุณหายใจก็ได้ ถ้าปราศจากสิ่งเหล่านี้ คุณคงมีชีวิตอยู่ไม่ได้ คุณอาจสำนึกรู้คุณ ต้นไม้ สัตว์ มหาสมุทร นก ดอกไม้ พืชพันธุ์ ท้องฟ้าสีฟ้า ฝน ดวงดาว ดวงจันทร์ และพื้นโลก อันสวยงามของเราก็ได้ คุณอาจสำนึกรู้คุณประสาทสัมผัสของคุณ นันตาที่ทำให้คุณมองเห็น หูที่ทำให้คุณได้ยิน ปากที่ทำให้คุณได้ลิ้มรส จมูกที่ทำให้คุณได้กลิ่น และผิวหนังที่ทำให้คุณรู้สึกสัมผัส คุณอาจสำนึกรู้คุณขาทั้งสองที่คุณใช้เดิน มือทั้งคู่ที่ใช้ทำอะไรเกือบทุกอย่าง เสียงที่ทำให้คุณถ่ายทอดตัวตนและสื่อสารกับคนอื่นๆได้ คุณอาจจะขอบคุณระบบภูมิคุ้มกันอันน่าทึ่งของคุณที่ทำให้สุขภาพดี และอวัยวะทุกส่วนที่คงความเป็นร่างกายให้คุณได้มีชีวิต แล้วยังอะไรที่เกี่ยวกับความวิเศษของมนุษย์ ซึ่งไม่มีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ใดในโลกที่จะเลียนแบบได้อีกเล่า ต่อไปนี้คือรายการหัวข้อที่เตือนให้คุณเห็นทุกแง่มุมที่สำคัญ ซึ่งคุณจะมองหาสิ่งดีๆให้สำนึกรู้คุณได้ คุณอาจเพิ่มเติมหัวข้ออื่นใดก็ได้ที่คุณเห็นว่าสำคัญต่อคุณ หัวข้อการสำนึกรู้คุณอันมหัศจรรย์ สุขภาพและร่างกาย งานและความสำเร็จ เงินตรา ความสัมพันธ์ ความชื่นชอบ ความสุข ความรัก ชีวิต
เขาก็ไปบอกว่าเนี่ยขอรายงาน
ธรรมชาติ ได้แก่ผืนแผ่นโลก อากาศ น้ำ และดวงอาทิตย์ สินค้าที่เป็นรูปธรรมและการบริการ หัวข้อใดก็ได้ที่คุณเลือก หลังเวลาที่คุณคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต คุณควรจะรู้สึกดีขึ้น และมีความสุขขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และยิ่งคุณรู้สึกดีมากขึ้นเท่าไหร่ ก็คือการวัดว่าคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณมากแค่ไหน
ระหว่าง
ยิ่งรู้สึกสำนึกรู้คุณมาก คุณก็จะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น และชีวิตคุณจะเปลี่ยนเร็วขึ้นเท่านั้น บางวันคุณจะมีความรู้สึกมีความสุขอย่างรวดเร็วจริงๆ แต่บางวันอาจใช้เวลายาวหน่อย แต่ถ้าคุณยังคงนึกถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตทุกๆวันอยู่ คุณก็จะสังเกตเห็นความแตกต่างที่กว้างใหญ่ขึ้น กว้างใหญ่ขึ้น ในวิธีที่คุณรู้สึกแต่ละครั้ง และคุณจะพบว่าความรู้สึกดีๆในชีวิตคุณเพิ่มพูนขึ้นอย่างอัศจรรย์ เครื่องเตือนอันมหัศจรรย์ต้องมั่นใจว่าได้อ่านปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันพรุ่งนี้ตอนไหนก็ได้ในวันนี้ เพราะคุณจำเป็นต้องทำบางสิ่งบางอย่าง เฉพาะเจาะจงก่อนเริ่มต้นจริงในวันพรุ่งนี้ ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข 1 คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต 1. สิ่งแรกในตอนเช้าทำรายการสิ่งดีๆในชีวิต 10 อย่างที่คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณ 2. เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณในแต่ละอย่าง 3. กลับไปอ่านรายการและอ่านในใจหรืออ่านดังๆก็ได้ เมื่ออ่านจบในแต่ละหัวข้อ ให้กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ และรู้สึกสำนึกรู้คุณในสิ่งดีๆนั้นให้มากเท่าที่จะทำได้ 4. ทำปฏิบัติการมหัศจรรย์ซ้ำทั้ง 3 ข้อข้างต้นทุกๆเช้าสำหรับอีก 27 วันข้างหน้า 5. อ่านปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันพรุ่งนี้เสียตั้งแต่วันนี้